สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Aoy in Germany นะคะ คลิปนี้เป็น Lecker bei Aoy อ๋อยจะพาทำขนมไทย ขนมไทยนี้อ๋อยทำขายด้วยเลยจะไม่มีสูตรให้นะ แต่ เพื่อนๆทุกคนสามารถไปหาสูตรได้ใน Google อากูค่ะ มีเยอะแยะมีมากมายมีหลายสูตรเลย ไปเลือกดูได้ตามใจชอบเลยอ๋อยก็เอาสูตรมาจาก Google เหมือนกัน เอามาปรับปรุงปรับปรุงเอาค่ะ มันขั้นตอนมันไม่ได้ยากตามจริงอ่ะ ถ้าเกิดมี มีใจรักทำขนมไทยนิดหน่อย ไม่ต้องดูสูตรก็ได้สำหรับขนมตัวนี้นะ ขนมตัวนี้อ๋อยทำขายเพื่อนๆถ่ายขายคนรู้จักกันคนไทยในเคิร์นค่ะ หรือเมืองโคโลนนั่นเอง ไม่ได้ส่งไปรษณีย์นะ เพราะว่าขนมมันมีมะพร้าวสามารถเสียได้ แล้วตอนนี้ร้อนด้วยแล้วส่งส่งไปรษณีย์ไม่ได้แล้วก็ เฉพาะขนมนี้คือทำขายทำขายเพื่อนๆกันเฉพาะ ในเมืองโคโลนในเมืองเคิร์นเนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่า เอ่อเป็นอะไร เออ ตอนนี้อ๋อยกวนไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ใกล้เสร็จละประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเสร็จแล้ว เอ่อ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นขนมอะไร เดี๋ยวขอกลับกล้องนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ขนมอะไรเอ่ย ขนมต้มนั่นเอง ขนมต้มใช้มะพร้าวทึนทึกขูด แล้วก็เอามา กวน เอามาเคี่ยวกับน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็น้ำมะพร้าวด้วย น้ำมะพร้าวที่เราเราปอกมะพร้าวแล้วเนาะ น้ำมะพร้าวเราก็เอามาผสมด้วย แต่น้ำมะพร้าว เอ่อมันไม่พอหรอก เราก็ใส่น้ำด้วย แล้วก็มีน้ำตาลมะพร้าว มีเกลือ ก็ เอ่อก่อนอื่นก็คือเทน้ำไปจนท่วมเลย ท่วม ท่วมตัวเนื้อมะพร้าวเนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าว ใส่เกลือลงไป แล้วเคี่ยวไปเรื่อยๆไฟอ่อนๆ
ส่วนอันนี้เป็นไส้นะคะ เป็นไส้ของขนมต้ม เราก็เอามา ชั่งในจะในปริมาณในขนาดที่เราต้องการ แล้วก็ทำเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ เตรียมเตรียมขึ้นตัวขนมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันทำยังไง อันนี้ก็คือเป็นตัวแป้งนะคะ แป้งนี่คือผสม กะทิกับน้ำเปล่า แล้วก็อันนี้ เป็น น้ำดอกอัญชัน อันนี้น้ำใบเตย อันนี้สีธรรมชาติค่ะ สีขาว แค่ใส่กะทิ แล้วอันนี้เป็น เอ่อเป็นชาเชอรี่ค่ะ สีชมพู เดี๋ยวมาลงมือทำกันเลย ก็ อ๋อยจะใช้วิธีชั่งเอาลูกหนึ่งประมาณยี่สิบห้ากรัม แป้ง อันนี้แป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเหนียวผสมกับ น้ำดอกอัญชัน น้ำจากธรรมชาติ ประมาณยี่สิบห้าเนาะ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป นะแล้วก็มานวดนะคะ แล้วก็ ใส่ไส้ แล้วก็ค่อยๆ ปิดไส้ค่ะแล้วก็ ปั่น เนี่ยค่ะ อีกรอบหนึ่ง ใส่ไส้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆบีบแป้งให้มันปิดให้มิด อีกครั้งนะคะ ใส่ไส้ค่ะ ปั้นเสร็จแล้วค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราไปต้มกันเลย ขนมต้มสายรุ้งนะคะ เดี๋ยวไปต้มกันเลย ประมาณนี้ น้ำเดือดแล้วค่ะ แล้วเราก็มาต้มขนมกัน พอน้ำเดือดประมาณนี้เราก็ใส่ขนมต้มไปเลยนะคะ ใส่ขนมต้มไปเลย ต้มจนขนมลอยขึ้นมานะคะ ลอยแล้วค่ะ แล้วก็ตักใส่ ใส่ ใส่ถาดมะพร้าวอย่างนี้นะ
แล้วปิดเตาค่ะ
เราก็จะได้ขนมต้มแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมต้ม
คลิปขนมต้มจบแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และไม่ลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ